นี่ช่วงนี้อย่าแปลกใจถ้ามีคนมองไม่หยุดเพราะดาวเสน่ห์ขยับถูกจุดส่งผลให้คุณฮอตสุดๆแบบไม่ตั้งใจเออ Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าดวงชะตาของคุณในเรื่องของเสน่ห์เนี่ยสัมพันธ์กับดาวจันทร์ค่ะซึ่งจะย้ายราศีวันที่สองมิถุนายนนี้เวลาเที่ยงคืนยี่สิบเจ็ดนาทีจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์และส่งผลให้ดวงชะตาของคุณเสน่ห์มาออร่าแรงเหลือเกินในช่วงเวลานี้นะเสน่ห์แรงสุดๆขยับถูกจุดทำให้ฮอตสุดๆในช่วงเวลานี้นั่นเองเออนะ อาจจะส่งผลให้ช่วงเวลานี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเหมือนมีคนมองคุณไม่หยุดเลยอ่ะ มีคนแอบมองคุณอยู่บ่อยๆมากเลยนะ มีคนให้ความสนใจคุณเยอะเลยนะ เพราะว่าเสน่ห์ของคุณ แรงมากเลยในช่วงเวลานี้นั่นเองอ๋อนะ เพราะนั้นอย่าแปลกใจว่าทำไมช่วงนี้มีคนแอบมองเราบ่อยจังทำไมมีคนสนใจเราเยอะจังเพราะว่าช่วงนี้ดาวเสน่ห์ขยับถูกจุดถูกที่ถูกทางถูกทิศนะทำให้เสน่ห์ของคุณฮอตประหลอดแตกแรงสุดๆในช่วงเวลานี้นั่นเองเออ จะมีคนแอบชื่นแอบชอบแอบชมนิยมชมชอบคุณเป็นจำนวนมากจะมีคนหลงรักหลงใหลคลั่งไคล้คุณเป็นจำนวนมากถ้าโสดอยู่จะมีคนแอบมองเยอะหรืออาจจะมีคนมาสารภาพความในใจหรือเข้าหาหรือจีบคุณค่อนข้างมากถ้าสถานะไม่ชัดเจนจะมีคนเขาเรียกว่ามีช้อยมีทางเลือกมีตัวเลือกเยอะมากจ้ะแม่จ๋า ถ้ามีคู่อยู่แล้วต้องบอกเลยช่วงนี้แฟนจะหึงหวงหนักมากๆเพราะพาไปไหนเดินไปไหนมาไหนมีแต่คนมองคุณไปหมดเลยว้ายนะ โดยเฉพาะคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่แล้วอยู่ในลัคนาราศีและวันเกิดดังต่อไปนี้ต้องบอกเลยเสน่ห์ฮอตประหลอดแตกคูณสิบเท่ากันไปเลยจ้ะเออนะ ได้แก่คนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์เมษกุมและก็ตุลค่ะและคนที่เกิดในวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็อังคารนั่นเองเออนะ สี่ลัคนาราศีสามวันเกิดนะคะถ้าคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ต้องบอกเลยเสน่ห์แรงคูณสิบเท่ากันไปเลยนะจ๊ะในช่วงเวลานี้เนาะ สองมิถุนายาวไปจนถึงสี่มิถุนายนนะช่วงเวลานี้ต้องบอกเลยเป็นจุดเริ่มต้นนะคะเป็นจุดเริ่มต้นที่คุณอาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวคุณเองที่มีเสน่ห์เหลือเกินช่วงนี้ทำอะไรก็มีแต่คนมองคนให้ความสนใจนะมีเสน่ห์ดูดีสวยหล่อออร่าจับเออนะ จะมีคนอยากจะขยับความสัมพันธ์เออนะ จะมีคนอยากจะขยับเข้าไปใกล้คุณเออ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องบอกเลยความรักมีลุ้นมีโอกาสว่าจะได้สมดุลในเรื่องของความรักเออนะ มีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องของความรัก มีโอกาสว่าความรักจะสมหวังนั่นเองเออ ใครรับคำนายยังไงแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ